สวัสดี สวัสดีชาวโลก เล่นมาครับกับเรา จะมาเล่นแบบที่ตัวเองสร้างขึ้นเอง แต่ยังไม่ให้ใครเล่นตอนนี้เนาะ มาเล่นเฉยๆ มาเล่นให้ดูว่ามาโชว์ความกากด้วยผู้เล่นคนอื่นก็มาเล่นได้นะ ไม่ว่าไม่กัดฉีดยาแล้ว นะครับ ก็ เป็นอะไรที่มากเลยนะครับ เป็นอะไรที่แบบ เล่นแล้วมันรู้สึกแบบมากเลยนะ เป็นอะไรที่ กูเล่นในชีวิตแล้วกูสร้างเองแล้วทำไม มันรู้สึกงี้วะ นั่นแหละครับ สิ่งที่ผมรู้สึก ไม่ใช่ game mode ดิ game mode 0แล้วกันเนาะ มาเล่นกันใหม่นะ มาเล่นกันใหม่ มาเล่นกันใหม่ โอเค คุยเว้ยคุยเว้ยคุยเอ้ย ตายจนได้เนาะ หันมองบองเนี้ยสูตรผมเวลาเล่น โอเค โอ้ยวิ่งพลาด เมื่อไหร่จะผ่านด่านนี้ไปได้เนี่ย อยากเล่นด่านอื่นแล้วนะเว้ยผ่านยาก ผ่านยาก มันผ่านยากอ่ะ แม่มันผ่านยาก แสง แป๊บนึงนะ ขอดูแสงแดดก่อน กูว่าแล้วแม่งทำไมแบต หมดเร็ว ก็ไมค์ครับเนี่ย โอ้ย โอ้ย สวัสดีวันนี้เข้ามาใหม่ด้วยนะ กดติดตามด้วยนะ ใน YouTube ก็ได้ เล่นได้เล่นได้นะ เข้าร่วมได้เล่นได้เนาะ ครับผม เล่นได้นะครับ ก็เป็นแมปกระโดดที่แบบ อัปรีลิสีดวงที่สุดนะครับผม เฮ้ย ผมทำไมพูดไม่พออย่างเงี้ย สวัสดีวันนี้เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ นะครับ ไม่มีเพลงเปิดก็ไม่เป็นไร พูดเองนี่แหละ นะ มาแล้วครับผม จุดในตำนานของเรา ถ้าเหยียบมันสีแดงจะเป็นยังไงเหรอ เป็นอย่างนี้ จบนะฮะ สีแดงจะเป็นอย่างนี้ แต่เสียงมันน่ารำคาญ เพราะฉะนั้นผมจะรีบไปตรงนี้เนาะ โอเค มาตรงนี้กันเรา save เฟี้ยว save แล้ว เรา โอ๊ย ทำไมตรงง่ายๆกูโดดได้ แต่ทำไมตรงยากๆผมโดดไม่ได้อะ เขาอยากรู้นะตัวเอง ทำไมตรงง่ายๆเขาโดดได้ ทำไมตรงยากๆเขาโดดไม่ได้ ฮะ อุ้ยอุ้ยใจเย็นใจเย็น การเล่นแบบนี้มันต้องช้าๆผมว่าหัวซอมบี้นะไม่จำเป็นหรอกครับ ทุบออกเลย โอเคครับผม โอ้แหลก โอ้โหมาแล้วมาแล้ว จบด่านแล้วนะฮะอุ้ยกลัวตายอะ หลับตา โอเค game mode อ่ะเดี๋ยวจะไปสร้างด่าน3กันแล้วกัน นะสร้างด่าน3ก็จะสร้างให้มันมหาเกียนกว่าเดิม อันนี้จุดเกิดเอ่ยจุดเกิดตรงนี้ โอเค ด่าน3จะเอาแม่งให้ระยำกว่าด่าน2ไง โอเค ถ้าใครอยากดูผมทำอะไรอีกอะ พิมพ์บอกใต้คลิปนี้เลยนะ พิมพ์บอกใต้คลิปนี้เลยนะ เดี๋ยวนะขอคอมเอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่ง command block เดี๋ยว command block ไว้ทีหลัง เดี๋ยวผมขอเป็น คิดไม่ออกเอาบล็อกอะไรดีอะทำ นะผมก็ แต่เป็นบล็อกเอ้ยถ้าบล็อกน้ำแข็งมันต้องบล็อกน้ำแข็งแหละ โอเคเนาะ โอเค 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 ที่ถามว่าทำไมถึงทำแบบนี้ โอ้ย จะทุบน้ำแข็งออก อ้าวลืมไปมันไม่ได้นี่หว่าถ้าก่อน โทษลืม งั้นเอาเป็นบล็อกอื่นดีกว่าน้ำแข็งผมว่าไม่น่ารอดแล้วว่ะ เอาเป็น โอเค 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 โอเคเนาะ เดี๋ยวจุดด้วย จุดตรงนี้มันอยู่นี้เนาะ โอเค เริ่มแต่งนี้ นี้ ก่อนนี้ โอเคมาสร้างด่านที่3กันดีกว่าเนาะเราไปนะไอผมชอบชักว่าวว่าวว่าว ก็จะวิ่งเนาะ แล้วตรงนี้ก็จะวิ่งปาไปเนาะ ปล่อยให้ไหลไป ให้ลอยลงสู่เดี๋ยวถ้าผ่านด่านนี้ได้ก็จะไปต่อเนาะ ถามว่าทำไมกูทำยากจังไม่ยากนะทำเป็นด่าน โอเค นี้ก็จะเป็น spawn point แล้วกัน กำลังเล่นไหมครับตอนนี้เย้ปรบมือดีใจด้วย โอเค แป๊บนึงนะเสก command block ก่อน อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ P C O M M com at command block โอเคครับผม แล้วก็จะได้ command block มาหนึ่ง ก็สิ่งที่ผมจะทำนั่นก็คือ KILL ทุย ครับ A L U N 4 point S P มีกันเนาะ โอเคฮะ ถือว่าได้แล้วกัน ทางมาก็อุบาทแล้วเนาะ มาเนี้ย มันต้องมีตรงให้เตรียมใจก่อนนะ โอเค สร้าง โอเคครับ มาเงี้ย แล้วก็ไปอย่างเงี้ย แต่ผมว่า น่าจะเอายาไปให้เขาเนอะดีไหม เอาไหม ไม่น่า ไม่ ผมว่ามันไม่จำเป็นต้องเอาหรอกครับ Fucking bro โอ้ย ตก ใครมาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ กด Subscribe ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้คน หน้าตาไม่ดีอย่างผมทำต่อเนาะ ตอนนั้นผู้หญิงมาเม้นเนาะได้มาครับหน่อย จัดไปชุดใหญ่ เกือบจะกระพริบแล้ว โอเคเนาะ โอเค ก็จะมาอย่างนี้ แล้วก็จะ วิ่งพ้นพลาดแบบนี้ โอเค แล้วก็วิ่งพ้นพลาด แล้วก็มาเหยียบสปะแล้วก็มาเหยียบ checkpoint แล้วก็ ต่อไปเราเป็น soul sand ดีกว่า เพิ่มความอันนี้ก็จะเป็นด่านแห่งนรก โอเคเนาะ เดี๋ยวขอหา soul sand ก่อน soul sand มันอยู่โซนไหนไม่ soul sand soul sand soul sand เอะโอ้โอ้โอ้ soul sand พี่มาแล้วจ้ะ soul sand อยู่ไหนวะ มองหาไม่เจอนะวะเจอแล้ว โอเค อย่างละสองนะ วางไว้อย่างละสอง สอง ห่างกี่บล็อกก็ได้นะ แต่ผมจะเอา ห่างแค่นี้แล้วกันเนาะ กลัวคนแบบ เฮ้ยเฮียมึงสร้างแล้ววะเนี่ย ไม่หนุกเลย สร้างเพื่อความบันเทิงนี่แหละครับ I can't live หากความรักเกิดในความฝัน เราสมรสโดยไม่มองหน้ากัน จูบเพื่อร่ำลาในความสัมพันธ์ ก่อนที่ฉันจะปล่อยเธอหายไป โดยไม่รู้จักกันนั้น ขอไม้บล็อกมาครับผม โอเค เนี่ยอันนี้มาแล้วก็พิมพ์เหมือนเดิม ทับ S P S U N ทับ spawn point นะ เอ้ยเดี๋ยวยังไม่เสร็จ ฟึบแล้วก็ Q P S P นะฮะ เอ้า โอ้กูเกลียดเหลือเกิน เกลียดเหลือเกิน เกลียดไอ้ ไม่มีใครดูเลย เศร้าจัง โอ้ย คอมไมบล็อก เพจ อันนี้ กูจะได้เหี้ย ถามว่าทำไมมันไม่อยู่ตรงกลางอ่ะ บอกได้คำเดียวเลยว่ากูขี้เกียจเอาไว้ตรงกลาง โอเค โอเคเนาะ ดูจากทางมาแล้วกูว่ามันไม่น่าจะดีเท่าไหร่ มั้งนะ วางนี้ไปก่อนเนาะ ประมาณนี้แล้วก็ต่อยาวมาแล้วกัน ยังไปได้ สวัสดีเข้ามาใหม่ด้วยนะ อย่าลืมกดติดตามด้วยล่ะ ก่อนมาดูเนาะ นะ ก็เป็นการสตรีมไลฟ์สดนะ ครั้งที่ 375 นะครับ ก็มาสร้าง ที่กระโดดเนาะ แบตเหลือ 5 ผมก็จะไปแล้วนะ แบตเหลือ 5 ผมก็จะไปแล้ว ว้าไม่เป็นไรหรอกแน่ๆเราก็จะวางแล้ววะ อยู่แล้ว โอเคยังสร้างไม่เสร็จเท่าไหร่ เดี๋ยวตรงนี้ก็จะเป็นลอยฟ้าสูงๆแล้วกัน คนโดดมามันจะได้ตาย เดี๋ยวดูจากมุมก่อน โอ้โห ยาวจังวะ โอ้โห ตาปิดปันตะเกียงออกมาแล้ว โอเคครับ เสร็จแล้วหาลาวา ลาวาเสร็จปุ๊บใส่ยังไงก็ได้ ใส่นี้แล้วกันนะ ดู โหดไปหน่อย ใส่มันดูโหดพอเนาะ คนตกมามันแบบก็มันขี้โกงไงตกบล็อกดงบล็อกดินมา อันนี้เอาไว้สร้างไว้เล่นเองนะ ใส่ลาวาไปนะใส่เยอะใส่ยิ่งเยอะยิ่งดีนะ แต่ส่วนมากเขาจะทำให้ลาวาสมดุลเนาะ ผมค่อยทำให้มันสมดุลทีละจุดแล้วกัน I can มันยากไปไหมอ่ะ มันยากไปไหมอ่ะ ถามคนดูก่อน ถ้ามันยากก็เราก็จะเปลี่ยนจุดนะ เปลี่ยนจุดสร้าง โอเค เดี๋ยวดูทำไปเรื่อยๆก่อน โอเคนะ โอเค มีตอนนี้ทำไปเรื่อยๆ เฮ้ย ใครเหยียบปุ่มวะเนี่ย ไอ้แพะบ้า ไอ้เหยียบปุ่มนะ ฉันรำคาญ จุดไฟฟ้า ไม่ใช่สิใช่ใช่ เราจะเผาแพะเราจะเผาแพะ อ๋อแพะแพะจ๋า ตายซะมึงอีแพะ ตายแล้วมันก็ไม่ เพราะฉะนั้นอะ โอเคเดี๋ยวไปสร้างกันต่อเลยไปชมกันเลยติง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  เมื่อมาถึงนี้ฟึบนะฮะให้คุณโดดขึ้นมาอย่างนี้แล้วจะขึ้นว่า save ไปมา Hi I can breathe โอเคนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอใส่ลาวาก่อนนะ ขอโทษนะ ใส่ลาวาไป โอเคครับผมทำไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับถ้าไม่มีใครดูก็ยังจะทำนะครับผม โอเคเพื่อความสนุกบันเทิง สามารถดับไฟได้นะ แต่ผมว่าแนะนำว่าอย่าดับเลยดีกว่า แต่เพราะว่ามันจะเล่นไม่หนุกนะ มาเต็มนี้ปุ๊บ โดดมาอย่างนี้ผมก็ดับดิ ไม่ได้เรามาอย่างนี้นะ โดดดีครับ โดดดีครับ โดดดีครับโดดต้องมารัวๆนะครับ แล้วก็มีผมว่ามันจะยากไปไหมอะ ทำยากไปก็ต้องขอไปสำหรับคนที่มาเล่นด้วยนะ ผมอยากทำให้มันยากจริงๆ ผมโดดได้ประมาณ3บล็อก1 2 3 1 2 3 2 1 2เดี๋ยวก็ใกล้จบแล้วเดี๋ยวช่วงขอสร้างเสร็จก่อนนะ โอเคนะครับก็ขอให้สร้างเสร็จก่อนแล้วกัน ก่อนที่ฉันจะปล่อยเธอหายไปโดยไม่รู้จักกัน เฮ้ยเย้อ่ะก็จบแล้วแหละมา เอาใจน้องๆหน่อยเอาใจน้องๆเอาใจสาวๆมีแต่คนบอกว่าผมเอาใจคนอื่นอะ ถามว่าจริงไหมจริง ผมก็ยอมรับว่าผมเอาใจคนอื่นแล้วที่มึงอะ เอาเมียคนอื่นนะเออซาดพูดเล่นพูดเล่น O D E M O D E M หมด1ชาบ Q T 3 เป็นบะ เช็คดูก่อน โอเค มันก็จะจบแบบเกรียนๆแล้วกัน จบละ ไม่มี ของ วัน แต่ จบและ บาย โอเคนะครับ ไหนเราจะมาลองเล่นกันดูเห็นเขาบอกว่ามันยากนะยากหนาด่านที่กูทรงด่านที่กูสร้าง มันยากว่ะ ขนาดเนี้ยคนเล่นเขายังบอกเลยโอ้กระจอกกระจอกธรรมดาธรรมดา ขอแอดคอมมาบอกก่อนนะ จากสปา SPAWAWN ก็ POINT @P โอเคแล้วกันเนาะถือว่า โอเค นะ ถือว่าคุ้มอยู่นะก็สำหรับการไลฟ์สดครั้งนี้นะ ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะถ้าใครไม่ได้ดูก็ต้องขอโทษขอโพยขออภัยด้วยนะ สำหรับการไลฟ์สดครั้งนี้นะ มาสร้างด่านนี้ดูเฉยๆแหละเดี๋ยวก็จะมาสดหน้าพรุ่งนี้นะ ก็พรุ่งนี้ก็จะสร้างให้มันใหญ่กว่านี้เนาะ เนี่ยแค่นี้มันก็จะลำบากพอแรงแล้วเนาะก็สำหรับการไลฟ์สดครั้งนี้ ก็ขอลาไปก่อนดีสวัสดีครับ ก็ผมจะไปแล้วเนาะ ก็สำหรับการไลฟ์สดครั้งนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ดีครับ ดีเหรอดีครับ ดี ดี พิมพ์ดีได้สวัสดีครับ พิมพ์ดีอีกไหมเนาะ โอ้แหลกแหลก โอเคมาแล้วมันจะกระตุกเป็นบางครั้ง มาเราจะมาเล่นกันดูเนาะ เดี๋ยวขอทับ game mode หนึ่งก่อน ครับ เพื่อน ครับ ผู้ชายนะคุยกับบักบิว มันทำไม่ได้หรอกมันโอ้อยู่ไกลพ้นจะทำได้ไงเนาะเดี๋ยวไม่เป็นไรหรอกตาเดี๋ยวค่อยทำก็ได้เดี๋ยวพวกให้ไอ้หนูมาทำให้ก็ได้หรอก นี่ครับมาครับผม ฮะ หลังก่อนจะเปิดเทอมอ่ะ ครับมาแล้วครับผมมาแล้วครับตาแล้วขอโทษที่มีเสียงรบกวนนะครับตาถามโอเคครับผม โอเคครับผม เนี่ยดูผมเล่น โอ้โห โอ้โห โอ้ชิวๆเนี่ย เป็นไงล่ะผ่านแล้วโอ้ง่าย ง่าย ยากตรงไหน เนี่ยแหละครับ ก็สำหรับการรับชมวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะ ครั้งหน้าจะเป็น RV หรือ Minecraft แบบไหนก็ไว้ดูกันนะเนาะหรือจะสร้างเองก็บ๊ายบายครับ เฮ้ยเหนื่อยบ๊ายบาย จุ๊จุ๊